กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อสุนทรครับ FC เป็นผู้ที่ฝันดีครับ นานๆจังฝันเธอหนึ่งครับเมื่อคืนนี่ครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าปาดเนื้องัวครับ FC เนาะ กินซอยจุล่ะครับ พ่อสุนทรเพิ่นก็ไปขอซื้อเนื้องัวนั่นล่ะครับ FC กินกับผู้เฒ่าเนาะครับเนาะเลือดแดงเต็มปากว่าซั่นครับ แบบนี้คือสิมีโชคใหญ่เพิ่นว่าครับ นอนเสือบหลับไปอีกได้ครับในคืนนั่นล่ะครับ FC นอนหลับไปอีก ได้หักคอปลาคอใหญ่ครับ หักคอปลาคอใหญ่ครับ FC เลขคือสิบ่พลาดงวดนี้ครับดนๆฝันเธอหนึ่งครับ ไปถามพ่อสุนทรครับงวดวันที่หนึ่งนี่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะนั่งอยู่ในแค่หน้าบ้านครับไปรับชมกันครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดี
คุณพ่อสุนทร
ครับสวัสดี
สวัสดี
เนาะโอ
ครับ
ครับคุณพ่อ
สวัสดี
้ย
สุนทรครับ
ค่
ชื่
สวัสดีครับ
ะ คุณพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
อดีเด้อครับ สุนทรว่าซั่น เป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน อยากแบ่งปันให้พี่ให้น้อง แต่ว่าแต่เก่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่ได้เพิ่นว่า คนหนึ่งละในอำเภอเบญจลักษ์นี่เพิ่นว่า
ครับ
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่พวกผมได้มาคลิปของคุณพ่อเนาะ
คลิปแรก ครับ
เห็นอยู่ได้มากก็เห็นอยู่ แต่ว่าบ่ยอมเว้าแต่กี้บ่เว้า มื้อนี้จังได๋บ่ใจดี
เดี๋ยวเบา
คลิปแรกแหกมัน
ใจดีคิดให้
คลิปแรกมา
<laughs> คลิปแรกแหกมันครับ
เอาเว้าให้ FC ฟังแหน่พ่อฝันหรือแม่นความจริงครับผม
อัน ฝันว่าสิไปย่างก็ไปนา
ครับ
ไปพ่อ ผู้เฒ่า
ไปพ้อผู้เฒ่า
พ่อผู้เฒ่าหาหกคนมันปาดงัวอยู่
โอ้
เนื้อกล้องจนโพนอยู่ผมเลยไปสั่งก้อยเพิ่น ไปสั่งก้อยเพิ่นว่าจะมาให้เฒ่านี่อยู่เฮือนน่ะกินเพิ่นบ่กินหมดหมวดพ่อครัวนั่นหมวดผู้เฒ่านั่น
ผู้เพิ่นเฮ็ดนั่น
ผู้เพิ่นเฮ็ดนั่น
นำเอาจนเบิด
นำจนหมด
ว้าย
บัดนี้เพิ่นว่าห่วยคือกินเนื้อข่อยเบิดแล้วว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นว่า เพิ่นก็
ครับ
กินแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ใหม่บาดนี้
โอ้ที่กินเบิดนั่นกินเบิดช่วงที่ว่าจานที่เฮ็ดแล้ว
เออ
โอ้นึกว่าแต่กินเนื้อเบิดโตมันสิกินคัก่แท้
บ กินตัวเพิ่นเฮ็ดจานหนึ่งนั่น
ครับ
โตผมไปสั่งนั่น
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ใหม่ดอกเพิ่นว่า
ครับ
มีแต่ผู้เฒ่าบัดนี้หม้องเนื้อกล้องเนื้อนั่น
มีแต่ผู้เฒ่า
เออ
เนื้อแดงจึ่งครึ่งเนาะพ่อเนาะ
เนื้อแดงที่ครึ่งแล้ว
โอ้
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็เลยมา เอาตลอดเฮือนซ้ำมันหูเมื่อก่อนมานี่
โอ้เมื่อไวแท้
จังได๋บ่ฮู้คือกัน มันหูเมื่อเลยเออ
โอ้เมื่อไวแท้ เอามันสิได้เลขได้เบอร์แต่เมื่อไวปานนี้
เออ นั่นเดียวดีกว่า มันไปต่ออีกได
โอ้นอนหลับลงไปอีกฝันอีก
นอนนาลงอีกผันอีก
เอาว่าไปอีกพ่อ
ไปออกไปหน้ามันไป พ่อป้าบาดนี้
อืม
จับหักคอไปเลยบ่คอใหญ่นั่น
อ๋อ
โอ้หักคอปลาคอ้ใหญ่
โอ
เออ
หลายบ่พ่อหลายตัวหรือว่าจักตัว
ป้าเนี่ย บ่ป้าเนี่ยมีอยู่3โต
ปลาสามตัว
เออจับหักคอได้ตัวเดียว
โอ้เฮาจับได้ตัวเดียว
เออจับได้ตัวเดียว
อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ
นั่นล่ะเท่านี้แหละความฝันนี่สิแปลจั่งใดบาดนี้
ครับ
จับปลาได้ตัวเดียว
อันนี้ ก็ยังสิมีความยังมีตัวเลขอยู่เนาะ
เออ
มีตัวเลขอยู่ครับพอเที่ยงมีแล้วมีแล้ว
ปลาคอใหญ่พร้อมเด้บัดนี้
ปลา
เออ
มีสามตัว
มี
หักคอเลย
เลยละ
อยู่
ปลาคอใหญ่นั่น
โอ้
ปลาคอใหญ่ตัวนั้น
ก็สิ
ปลาตาย
ฮะ
หักคอตายเลยบ่คะ
เออหักคอตายเลย
นั่นนั่น
ว่ามัน
แล้ว
ค่ะ
สิมีศูนย์บ่
มีศูนย์ปลาตาย
มีศูนย์อีก
โอ้ย
<laughs>
08
จังว่าแล้วผมบ่ฮู้คือกันแต่ว่าจัก
ปลาตัวหนึ่ง
580บ่
คือว่าผมบ่ฮู้แปลเด้อ
085จังซี่บ่
แต่เลขสองตัวนี่95ล่ะครับ
ฮะ
เนาะ
เพราะว่าข้อนี่เป็นเก้าหักข้อ
โอ
หักคอ
ที่สำคัญประเด็นคือจุดเด่นคือหักข้อครับ
้ <coughs> โอ้บ่าวแอมว่าหักข้อนี่เป็น
เออ
ครับผม
95โอ้
เพราะว่า หักข้อหักกะหา
ปลากระแปด
หักกะหามือนี่ก็หานิ้วก็จับอยู่แล้วก็ต้องเป็น95ครับ
อ๋อ
8595
จังว่าผมแหละผมบ่ฮู้
ปลากับแปด
ส่วนจับปอจับอ่อนจับปอว่าจะส่วนจับปลาเนี่ยพ่อสิตีให้ตัวใดพ่อ
แปล ว้าย ผมบ่ฮู้สิว่าเด้อตัวนี้เด้อบาดนี้ บ่ฮู้แปล
ฝันถูกหลายๆเทื่อบ่แม่นบ่ได้แปลเองบ่
แปลบ่เป็นเด้อว่างวดที่4นี่ก็
ค่ะ
แปลบ่เป็น
โอ
งวด44 เพิ่นแปลบ่เป็นหนูแปลเพิ่น 44
้ ซีจับพ่อแปลให้ โอ
แต่เพิ่นบ่เอา
้ย
เออ
บ่ก็ฝันแม่นอยู่แต่แปลบ่เป็น
ฝันจังไดครับงวด 44น่ะครับ
เด็กน้อยสองคนเนาะ
ว่าได้เออเด็กน้อย
เด็กน้อยผู้หญิงสองคน
<laughs>
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
เด็กน้อยสองคนมาอยู่นำ
โอ้เด็กน้อยสองคนมาอยู่
เออ
โอ
นำ
เอ้อ
เด็กน้อยมียิ่งบ่คะ
นึกว่ามีหญิง
โอ้มียิ่งน้ำสี่
โอ้ก็ต้อง 44แล้วครับ
โอ
เออ้
ยมันก็ตรงๆแล้วเนาะ
คือว่า 4นั่นล่ะมันบ่ได้ซื้อนะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอ้
แต่ว่างวดนี้ล่ะมันสิเข้าบ่งวดนี้ปลาคอใหญ่นี่หักคอไว้
ครับ
ปลาคอใหญ่หักคอ
โอ้ให้แปลบ่เป็นติบ่พ่อนี่
บ่
บ่จักโตแปลจักโตก็แปลบ่ถูกบ่ได้บ่พ่อ
แปลบ่ถูก คันสิแปลก็สิว่าแต่หานี่แหล้ว58นี่ล่ะ
อ๋อ
ก็มือก็หาเนาะ
มันก็แม่นตัวล่ะ
ครับผม <chuckles>
แม่นผมก็สิแปลจังซี่คือ
เออ
อืม
กัน
เออมือก็หาสองข้างนี่มัน
คัน
58
แปลสามตัวผมจะแปล058
เออ
ครับ
ว่าปลาตาย
เออ
ครับ
ครับ บ่ซั่นคันเอาสองตัวก็เอาแค่ 5885
ครับ
058 เนาะ
อ้าว
ครับนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
แม่นมันก็ 058ก็เป็นได้เท่านั้นว่าปลาตายเพราะว่าส่วนมากคนอื่นเขาจับเขาบ่ได้ไป
ครับ
แม่แอมแปลเป็นตัวใดก็95
หักคอเด้เนาะ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิแปลให้9585คันถ้าสามตัวนี่ 895สามตัว895เลย
9558อ่ะ
อืม
อ่า
8895ครับผมนี่
อ่า
แต่ว่าผมซื้อไว้แล้ว91แล้ว
อ้าว
เอ้า
<laughs> ฝันเบิ่งนึงไปซื้อ 91แล้ว
<chuckles>
เป็นหยังคือไปซื้อเก่าหนึ่ง
นั่นล่ะดวงผมมันเป็นอย่างนั้นเห็นบ่งวดมันออก44 บัดบ่ซื้อ44ไปซื้อตัวใหม่บาดนี้
โอ้ยเนาะคุณพ่อสุนทร
91เอามาได้ไสเขียนลงไปให้พ่อนำแหน่
91มัน
มันเป็นเลขอีหยังพ่อ
ห่วยฝันว่ามีแต่ผู้เฒ่าแล้วไปผู้เดียวนะไปเอาเนื้อนั่น
ครับ
ครับ
ผมตีผมเป็นหนึ่ง
โอ้อันนั้นต้น
อ๋อ
เนื้อผมผู้เฒ่าผมตีเป็นเก่า
ที่ว่า
อ๋อ
<laughs>
ครับๆ
ซื้อว่าคิดว่าจั่งซั่นนะ
ครับ
อืม
มันจะมีสองความฝัน
ครับ
ของความผันน่ะนะมาใส่กัน
ลืมผู้เฒ่าไปเลยตัวล่ะครับเนาะ
ในมือเดียวเนาะครับผมท่านผู้ชม
ในมือเดียว
อืม
อย่าลืมว่าขางัวเด้อบาด
ฝันว่าได้ไปเอาเนื้อมีแต่ผู้เฒ่าเต็มหนึ่งพ่อเราไปผู้เดียวก็ได้แปลให้เป็น
ครับผม ครับ
91
ครับ
91แต่ว่าปลาหักข้อนี่แปลให้เป็น5885แต่ว่าพอเที่ยงก็ได้ว่าขันไผมัก3ตัวเอา058ก็ได้ หรือบ่มักก็เอา5885คือพอเราบอกตัวเดียวเป๊ะเลย
ครับ
เป๊ะ
ครับผมบ่าวแอมแปลให้เป็น895กับ
ครับ
ครับ
95 อ้าว
58 หักคอเก้าครับเอาให้คุณพ่อเพิ่นถือไปแคปหน้าจอครับ
ที่บอก
ครับผม FC ตัวเลขของพ่อสุนทรครับ FC แปลเป็นตัวเลขให้ครับก็คือ5858ครับ FC คันถ่ายมัน3ตัวนี่เป็น058 058ครับคันถ่าบ่าวแอมเราทงมักหรือว่าแปลให้ครับ FC เป็น95เนาะครับเนาะเลข3ตัว895 895ครับแล้วก็91ก็ได้ครับ FC เนาะงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อสุนทรครับ FC ถูกรางวัลที่1ครับงวดนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมโลทงครับสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ